สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube by ตะวันนะคะ วันนี้วันมีเรื่องที่จะมาแชร์ แล้วก็มีเทคนิคดีๆ ให้พี่ๆน้องๆได้ทราบกันนะคะ ในกรณีที่เราเปิดช่อง YouTube เปิดช่องหลักเพื่อสร้างรายได้ และเรามีช่องเล็กๆเอาไว้ดัน หลายๆท่านที่ทำช่องมาใหม่ อาจจะยังไม่รู้นะคะว่าในโลกนี้ในโลกประเทศไทย มีการซิกแซกหลายทางมาก แต่นี่ไม่ใช่แนวทางการทำช่อง YouTube ที่ถูกต้องนะคะ ในกรณีที่เรามีบ้านเล็กๆหลายบ้าน หรือมีบ้านดันหลายบ้าน พี่ๆน้องๆที่ทำช่องหลายท่านที่ติดตามวันอยู่ในตอนนี้ เราจะมีเพียงช่องเดียว เปิดสร้างรายได้เพียงช่องเดียว วันก็เช่นเดียวกันค่ะ ตัววันเองก็มี2ช่อง เพียงแต่ว่าแต่ละช่องของวันก็ใช้ชื่อต่างกันและเปิดสร้างรายได้ทั้ง2ช่อง แต่พี่ๆน้องๆที่ทำช่องอยู่ทุกท่าน หลายๆท่านเรียกได้ง่ายๆว่า ส่วนมากที่ติดตามช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube เป็นพี่ๆน้องๆที่ไม่รู้วิธีการแบบนี้ นั่นไม่ใช่การทำช่อง YouTube สายขาว รู้ไหมคะว่า หลายๆท่านในประเทศไทยที่เขาเปิดสร้างรายได้นะคะ เขาจะเปิดช่องขึ้นมาเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วเขาจะวนดูคลิปตัวเอง ใครที่ไม่เคยทำวิธีนี้ อย่าทำ ห้ามทำวิธีนี้นะคะ เพราะว่ารายได้ที่เราจะได้ในอนาคต มันเปรียบเทียบกับยอดวิว 1,000 วิวค่ะ ไม่ว่าเราจะมีช่องสำรองมากน้อยแค่ไหน แล้วเราดูคลิปตัวเอง มันไม่ได้สร้างรายได้ให้กับเราเลยค่ะ แล้วมันทำให้ YouTube ตรวจสอบเส้นทางของผู้ชมได้นะคะ เดี๋ยววันพาไปดูว่าเราจะรู้ได้ยังไงใครดูคลิปเราบ้าง YouTube จะทำสถิติเอาไว้ค่ะ เราจะเห็นแค่บางส่วนเท่านั้นว่า ใครมาดูคลิปของเราบ้าง ในจำนวนของคนดูที่ซ้ำกันกับคนดูที่ไม่ซ้ำกัน แต่ในเมนใหญ่ของบริษัทของระบบของ YouTube เขาจะเห็นเส้นทางการวิ่งการชมคลิปของทุกท่าน ที่เข้าไปชมคลิปของทุกคน ยกตัวอย่างเช่น พี่ๆน้องๆที่ดูคลิปของวันอยู่ตอนนี้ 50 ท่าน เส้นของแต่ละช่องนะคะ จะเปรียบเทียบเป็นสี 50 สี เข้าใจพยายามนึกภาพออกให้ตามให้ออกนะคะ เส้นของแต่ละช่องมันคือ 50 สี เขาจะเห็นเส้นที่วิ่งตรงมายังคลิปของวันแบบนี้นะคะ และบางคนที่เขาใช้วิธีการซิกแซกนั่นก็คือ พอเขาดูคลิปหนึ่งรอบแล้วเขาออกไป เส้นสีแดงสมมุตินะคะ ออกไปแล้วเข้ามาใหม่ก็ยังคงเป็นเส้นสีแดง และเห็นลักษณะการวิ่งแบบนี้ค่ะ วิ่งเข้าวิ่งออก วิ่งเข้าวิ่งออกแบบนี้ เราเรียกกรณีแบบนี้ว่า sub for sub คือการแลกวิวซึ่งกันและกัน ซึ่งพี่ๆน้องๆหลายๆท่าน ยังไม่มีช่องสำรองและไม่เคยทำวิธีแบบนี้ อย่าทำค่ะ ส่วนท่านที่ทำไปแล้ว ก็คือหยุดได้หยุดหยุดดูคลิปตัวเองค่ะ แต่ในกรณีที่เรามีบ้านดันหรือช่องเล็กๆขึ้นมาหลายช่อง โดยไม่ได้ทำมันขึ้นมาเพื่อดูคลิปตัวเอง แต่เราใช้วิธีการมีมือถือหลายๆเครื่อง เครื่องหนึ่งเป็นช่องหลักที่เราเปิดช่อง YouTube อีกเครื่องหนึ่งเราเอาสำรองเอาไว้สำหรับการไปเยี่ยมบ้านเพื่อน ยกตัวอย่างเราใช้คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งตอบคำถาม ในคอมเมนต์ของคลิปของเรา อีกมือถืออีกเครื่องหนึ่งเราใช้การไปเยี่ยมบ้านเพื่อน แล้วเรามีมือถือ 5 เครื่อง เราก็เลยต้องมีช่องสำรอง 5 ช่อง แล้วกลับไปเยี่ยมบ้านเพื่อน ยกตัวอย่างเช่น มาดามบ้านนาสวีเดน มีช่องมาดามบ้านนา 1 มาดามบ้านนา 2 มาดามบ้านนา 3 ซึ่งไม่ได้เปิดสร้างรายได้ แต่เอาไว้สำหรับไปเยี่ยมเพื่อน นั่นก็คือพอมีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปเรา แล้วเพื่อนมีช่องที่เปิดเพื่อสร้างรายได้ เราก็จะกลับไปดูคลิปให้เพื่อน แบบนี้นะคะ ในกรณีแบบนั้น ในกรณีที่เราใช้ช่องดัน ซึ่งช่องดันของเราไม่มีการลงคลิปใดๆทั้งสิ้น แล้วเวลาที่เพื่อนต้องการจะกลับไปหาเรา เขาจำเป็นต้องไปพิมพ์ในช่องค้นหาเพื่อค้นหาช่องของเรา บางคนเขาจะคิดว่ามันเป็นการยุ่งยากเกินไป เพราะส่วนใหญ่จะกลับไปหาเพื่อนจากคอมเมนต์ นั่นก็คือพอเพื่อนมาคอมเมนต์เรา เราจะกลับไปดูคลิปให้เพื่อนนะคะ นี่ก็คือวิธีการเดินทางของคนที่ทำช่อง YouTube ด้วยกัน เพราะฉะนั้นฝากสำหรับมือใหม่ค่ะที่ยังคงพิมพ์แบบ sub for sub เธอกับฉันมาให้กำลังใจเธอ เธออย่าลืมไปให้กำลังใจฉันด้วยนะ แบบนี้ห้ามพิมพ์นะคะ ข้อความแบบนี้เรียกว่าสแปม เป็นการพิมพ์แบบ sub for sub แค่เราไปคอมเมนต์ใต้คลิปใครก็ตามที่เราอยากรู้จักเขา คอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปค่ะ แล้วเดี๋ยวเขากลับมาหาเราเอง 100% คนที่ทำช่อง YouTube รู้วิธีการนี้อยู่แล้ว แต่วันนี้นะคะมีเทคนิคมาบอกในกรณีที่เรามีช่องดัน เวลาเพื่อนกดเข้าคอมเมนต์ของเราไปผ่านช่องดัน เพื่อนจะไม่เจออะไรเลย วันขอยกตัวอย่างนักเรียนที่อยู่ในห้องติวส่วนตัวนะคะ หลายๆท่านที่วันยกตัวอย่างวันนี้วันต้องขออนุญาต แล้วก็ถือโอกาส เพราะว่าเป็นนักเรียนในห้องติวของวัน มีหลายๆช่องที่มีช่องดัน วันจะพาไปดูค่ะว่าวิธีการแก้ไข เมื่อเพื่อนกดคอมเมนต์ไปใต้ช่องดันของเราทำยังไง ให้เพื่อนมาถึงช่องหลักของเราได้ เส้นทางง่ายๆ เดี๋ยวบอกเทคนิคค่ะ โดยวิธีการวางลิงก์ช่องหลักเอาไว้ในช่องดันของเรานะคะ ช่องดันที่พี่ๆน้องๆส่วนใหญ่ทำจะไม่มีคลิปอยู่แล้วนะคะ เมื่อผู้ที่เราไปคอมเมนต์ใต้คลิปเขาต้องการจะกลับมาที่ช่องเราผ่านคอมเมนต์เขาจะเจอช่องดันของเราค่ะ พอเข้ามาแล้วจากปกติที่ช่องดันจะไม่มีอะไรเลย แล้วเขาก็จะงงมากเลย เขาไม่สามารถคอมเมนต์หรือดูคลิปเราได้ ต่อไปนี้เขาก็จะเห็นค่ะว่าเขาสามารถกดเข้าไปที่ช่องใหญ่ได้ ถ้าทำแบบนี้เรียกว่ามีประโยชน์จ้า ส่วนวิธีการทำแบบนี้ทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ให้เราเข้ามาที่ studio.youtube.com หรือหลังบ้านเรานั่นเองค่ะ ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าวันไม่มีช่องดันค่ะ อันนี้ก็เลยจะเป็นช่องจริงของวันเลยนะคะ แต่ในกรณีช่องดันเวลาเรากดเข้ามาใน studio.youtube.com เราจะไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยนะคะ ก็คือช่องดันของเราไม่มีคลิปใดๆทั้งสิ้นค่ะ ให้เรากดมาที่สัญลักษณ์ไม้กายสิทธิ์การปรับแต่งช่องตรงนี้นะคะ จากหน้า studio.youtube.com ค่ะ เราเลือกตรงนี้นะคะ ส่วนเพิ่มค่ะ ให้เรากดเข้าไปเลยนะคะ เครื่องหมายบวกค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาตรงเครื่องหมายบวกนะคะ มันจะขึ้นเมนูคำสั่งมาเยอะมากๆ ในกรณีที่เป็นช่องดันเราไม่หวังเปิดรายได้อยู่แล้วนะคะ ให้เรามากดบวกค่ะ แล้วเลือกคำว่าช่องเด่นค่ะ แล้วกดเข้าไปตรงคำว่าช่องเด่นนะคะ เราจะเจอหน้านี้ค่ะ ให้เราพิมพ์ตรงช่องค้นหาตรงนี้นะคะ เป็นชื่อช่องเราค่ะ พอเราพิมพ์เป็นชื่อช่องของเรา มันจะมีตัวเลือกให้เราเลือกเยอะมากขึ้นมาจากด้านล่างนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ในกรอบให้เราคลิกเข้าไปค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า ฝากกดติดตาม ที่ช่องหลักเท่านั้นนะคะ ให้เราคลิปพิมพ์ไว้แบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ให้เราพิมพ์ชื่อช่องของตัวเองค่ะ แล้วมันจะขึ้นแรนดอมชื่อช่องมาด้านล่างให้เรานะคะ ตัวอย่างนะคะ เราก็พิมพ์ค่ะ ฝากกดติดตามที่ช่องหลักเท่านั้นขอบคุณค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ ช่องใดก็ได้บน YouTube ให้เราพิมพ์ชื่อช่องเราเองค่ะ วันขออนุญาตยกตัวอย่างช่องมาดามบ้านนานะคะ ก็คือตอนนี้อยู่ในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ให้เราคลิกเครื่องหมายถูกที่ช่องมาดามบ้านนานะคะ เสร็จแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้นค่ะ ทีนี้นะคะช่องมาดามบ้านนาก็จะมาขึ้นอยู่ตรงหน้าแรกของช่องแนะนำนะคะ เสร็จแล้วกดเผยแพร่ แล้วกดดูช่องค่ะ ตามนี้นะคะ กดเผยแพร่ แล้วกดดูช่องค่ะ ในกรณีที่เพื่อนมาเม้นเราด้วยช่องสำรองนะคะ แล้วเราอยากกลับไปหาเพื่อนในช่องหลักค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ต้องขอขอบคุณลตต Channel แล้วก็น้องแพรวานะคะ ยกตัวอย่างช่องนี้ค่ะลตตลาวตาแตก พอเราเห็นแบบนี้นะคะ ก็คือช่องนี้มีผู้ติดตามแค่ 16 คน หรือมีผู้ติดตามน้อยมากๆ ให้เราสันนิษฐานไว้เลยว่าเป็นช่องสำรองค่ะ พอกดเข้าไปที่โปรไฟล์นะคะ ช่องนี้ก็จะมาที่ช่องสำรองซึ่งจะไม่มีข้อมูลใดๆทั้งสิ้นค่ะ แต่ว่าจะมีฝากช่องหลัก ฝากกดติดตามที่ช่องจริงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แบบนี้นะคะ ช่องนี้เขาไม่มีวิดีโอค่ะ ให้เราสันนิษฐานว่าเป็นช่องดันหรือช่องสำรองที่เขาเอามาไว้คอมเมนต์นะคะ ให้เรากดไปที่ช่องจริงค่ะ ก็คือช่องหลัก ในกรณีที่เราอยากดูคลิปเพื่อนนะคะ เราก็จะเข้ามาได้แบบนี้จ้า แล้วเราก็จะเลือกดูคลิปล่าสุดของเพื่อนๆได้นะคะ นี่คืออีกวิธีหนึ่งค่ะที่อยากแนะนำมือใหม่หัดทำ YouTube ค่ะ ในกรณีที่เรามีบ้านดัน แล้วเรามีบ้านจริงหลายช่องแบบของพี่แอมนะคะ ต้องขอขอบคุณ Family Love Am ซึ่งมีช่องดันแล้วก็มีช่องจริงอยู่ 2 ช่องนะคะ ก็จะฝากลิงก์ 2 ช่องแบบนี้ค่ะ ให้กดเลือกคำว่าช่องเด่นทีละครั้ง แล้วก็พิมพ์ทีละครั้งนะคะ เดี๋ยววันพาไปดูค่ะ ว่าเส้นทางไหนที่เราจะรู้ว่าใครดูคลิปของเราบ้าง เราอาจจะไม่รู้ว่าใครบ้าง แต่เราจะเห็นว่าคนที่มาดูคลิปของเรามันคือคนใหม่หรือคนเดิมซ้ำๆหรือว่าไม่ซ้ำลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งมันอยู่ในสถิติอยู่แล้วจ้า ตามไปชมกันจ้า เราก็เข้ามาที่ studio.youtube.com ค่ะ แล้วให้เรากดไปที่ Analytics นะคะ ตรงข้อมูลการวิเคราะห์ช่องค่ะ แล้วเราไปตรงคำว่าผู้ชมนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเห็นสถิติค่ะว่าผู้ชมที่กลับมาดูคลิปเรา อันนี้คือสถิติโดยรวมของช่องนะคะ มันจะเป็นเส้นสีสีเป็นกราฟสีสีเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นระบบเขาจะตรวจสอบได้ทั้งหมดค่ะ ว่าใครเอาช่องตัวเองไปดูคลิปตัวเอง ใครเอาช่องตัวเองไปเฝ้าไลฟ์สดตัวเอง เพื่อให้ช่องของเราได้มีชั่วโมงขึ้น หรือใครที่มีกลุ่มแลกซับหรือว่าเฝ้าไลฟ์นะคะ มันจะเป็นการวิ่งของสีที่ซ้ำๆกันทำให้ระบบตรวจสอบได้จับได้แบบนี้เป็นผลเสียสำหรับช่องนะคะ เพราะฉะนั้นระบบสามารถตรวจสอบได้ว่าใครดูคลิปเราบ้าง เพราะแต่ละช่องจะมีกราฟสีของตัวเองค่ะ ระบบจะเห็นการวิ่งที่ผิดปกติ เขาก็จะตรวจสอบได้นะคะ ส่วนในตารางที่ทุกคนเห็นตอนนี้ เราจะเห็นแค่2ส่วนค่ะ คือผู้ชมที่กลับมาและผู้ชมที่ไม่ซ้ำ ผู้ชมที่ไม่ซ้ำก็คือผู้ชมใหม่นั่นเองนะคะ ส่วนผู้ชมที่กลับมาก็คือคนที่เป็นขาประจำหรือคนที่เป็น FC ของเรานั่นเองค่ะ ทุกอย่างระบบเขาตั้งเอาไว้ตรวจสอบเราได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทำ YouTube ตามกฎเถอะค่ะ ทำตามกฎใช้เวลานานนิดนึง ใช้ความอดทนนิดนึง แต่ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หวังว่าเทคนิควันนี้จะทำให้เราทำช่อง YouTube ได้สนุกขึ้นและง่ายขึ้นนะคะ แล้วมันเป็นการง่ายสำหรับเพื่อนเราที่จะกลับมาจากคอมเมนต์ช่องดันของเรานั่นเองค่ะ การมีช่องดันไม่ได้ผิดนะคะ แต่วิธีการใส่ช่องหลักลงไปในช่องดันด้วยนะคะ มันจะทำให้เพื่อนกลับมาตามกลับมาหาเราได้ง่ายขึ้น เพื่อเป็นการสะดวกและเพื่อเป็นการประหยัดเวลาสำหรับทั้งคนตอบคอมเมนต์และคนไปเม้นต์นะคะ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ดีอีกวิธีหนึ่งแล้วก็จะช่วยให้เราทำงานทำ YouTube ได้อย่างมีความสุขและสนุกขึ้นนะคะ หวังว่าเทคนิควันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆที่ทำช่อง YouTube นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของพี่ๆน้องๆที่มีช่องดันเยอะๆ ให้ทำแบบนี้เพื่อให้เพื่อนกลับมาหาเราได้อย่างถูกต้อง และสะดวกทั้งผู้ไปและผู้มานะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมกดเม้นต์กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้วันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า